ศาสดาและสาวกย่อมมีการกล่าวตรงกันในเรื่องปฏิจจสมุปบาท ก็คำนี้ว่าชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติ ในข้อนี้ต้องมีว่าชรามรณะมีเพราะปัจจัยคือชาติอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าชาติมีเพราะปัจจัยคือภพดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายชาติมีเพราะปัจจัยคือภพใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาติมีเพราะปัจจัยคือภพ ในข้อนี้ต้องมีว่าชาติมีเพราะปัจจัยคือภพอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่า ภพมีเพราะปัจจัยคืออุปทานดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ภพมีเพราะปัจจัยคืออุปทานใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภพมีเพราะปัจจัยคืออุปทาน ในข้อนี้ต้องมีว่า ภพมีเพราะปัจจัยคืออุปทานอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าอุปทานมีเพราะปัจจัยคือตัณหาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปทานมีเพราะปัจจัยคือตัณหาใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุปทานมีเพราะปัจจัยคือตัณหา ในข้อนี้ต้องมีว่า อุปทานมีเพราะปัจจัยคือตัณหาอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำว่าตัณหามีเพราะปัจจัยคือเวทนาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหามีเพราะปัจจัยคือเวทนาใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตัณหามีเพราะปัจจัยคือเวทนา ในข้อนี้ต้องมีว่า ตัณหามีเพราะปัจจัยคือเวทนาอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำว่าเวทนามีเพราะปัจจัยคือผัสสะดังนี้เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเวทนามีเพราะปัจจัยคือผัสสะใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เวทนามีเพราะปัจจัยคือผัสสะ ในข้อนี้ต้องมีว่า เวทนามีเพราะปัจจัยคือผัสสะอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าผัสสะมีเพราะปัจจัยคือสลายตนะดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ผัสสะมีเพราะปัจจัยคือสลายตนะใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ผัสสะมีเพราะปัจจัยคือสลายตนะ ในข้อนี้ต้องมีว่า ผัสสะมีเพราะปัจจัยคือสลายตนะอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าสลายตนะมีเพราะปัจจัยคือนามรูปดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสลายตนะมีเพราะปัจจัยคือนามรูปใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สลายตนะมีเพราะปัจจัยคือนามรูปในข้อนี้ต้องมีว่า สลายตนะมีเพราะปัจจัยคือนามรูปอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณดังนี้เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายนามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณ ในข้อนี้ต้องมีว่า นามรูปมีเพราะปัจจัยคือวิญญาณอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าวิญญาณมีเพราะปัจจัยคือสังขารดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือสังขารใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือสังขาร ในข้อนี้ต้องมีว่า วิญญาณมีเพราะปัจจัยคือสังขารอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าสังขารทั้งหลายมีเพราะปัจจัยคืออวิชชาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีเพราะปัจจัยคืออวิชชาใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสังขารทั้งหลายมีเพราะปัจจัยคืออวิชชา ในข้อนี้ต้องมีว่าสังขารทั้งหลายมีเพราะปัจจัยคืออวิชชาอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายถูกแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเป็นอันว่าแม้พวกเธอก็กล่าวอย่างนี้แม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มีอยู่สิ่งนี้ก็มี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น กล่าวคือ
เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้
ก็คำนี้ว่า ความดับแห่งชรามรณะมีเพราะความดับแห่งชาติดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความดับแห่งชรามรณะมีเพราะความดับแห่งชาติใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความดับแห่งชรามรณะมีเพราะความดับแห่งชาติ ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งชรามรณะมีเพราะความดับแห่งชาติอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าความดับแห่งชาติมีเพราะความดับแห่งภพดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งชาติมีเพราะความดับแห่งภพใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความดับแห่งชาติมีเพราะความดับแห่งภพ ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งชาติมีเพราะความดับแห่งภพอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าความดับแห่งภพมีเพราะความดับแห่งอุปาทานดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งภพมีเพราะความดับแห่งอุปาทานใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความดับแห่งภพมีเพราะความดับแห่งอุปาทาน ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งภพมีเพราะความดับแห่งอุปาทานอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่า ความดับแห่งอุปาทานมีเพราะความดับแห่งตัณหาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งอุปาทานมีเพราะความดับแห่งตัณหาใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความดับแห่งอุปาทานมีเพราะความดับแห่งตัณหา ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งอุปาทานมีเพราะความดับแห่งตัณหาอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่า ความดับแห่งตัณหามีเพราะความดับแห่งเวทนาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งตัณหามีเพราะความดับแห่งเวทนาใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความดับแห่งตัณหามีเพราะความดับแห่งเวทนา ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งตัณหามีเพราะความดับแห่งเวทนาอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าความดับแห่งเวทนามีเพราะความดับแห่งผัสสะดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความดับแห่งเวทนามีเพราะความดับแห่งผัสสะใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความดับแห่งเวทนามีเพราะความดับแห่งผัสสะ ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งเวทนามีเพราะความดับแห่งผัสสะอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าความดับแห่งผัสสะมีเพราะความดับแห่งสลายตนะดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งผัสสะมีเพราะความดับแห่งสลายตนะใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความดับแห่งผัสสะมีเพราะความดับแห่งสลายตนะ ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งผัสสะมีเพราะความดับแห่งสลายตนะอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าความดับแห่งสลายตนะมีเพราะความดับแห่งนามรูปดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งสลายตนะมีเพราะความดับแห่งนามรูปใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความดับแห่งสลายตนะมีเพราะความดับแห่งนามรูป ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งสลายตนะมีเพราะความดับแห่งนามรูปอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าความดับแห่งนามรูปมีเพราะความดับแห่งวิญญาณดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความดับแห่งนามรูปมีเพราะความดับแห่งวิญญาณใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความดับแห่งนามรูปมีเพราะความดับแห่งวิญญาณ ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งนามรูปมีเพราะความดับแห่งวิญญาณอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่าความดับแห่งวิญญาณมีเพราะความดับแห่งสังขารดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ความดับแห่งวิญญาณมีเพราะความดับแห่งสังขารใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความดับแห่งวิญญาณมีเพราะความดับแห่งสังขาร ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งวิญญาณมีเพราะความดับแห่งสังขารอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ก็คำนี้ว่า ความดับแห่งสังขารมีเพราะความดับแห่งอวิชชาดังนี้ เช่นนี้แลเป็นคำที่เรากล่าวแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายความดับแห่งสังขารมีเพราะความดับแห่งอวิชชาใช่ไหม เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างไรในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความดับแห่งสังขารมีเพราะความดับแห่งอวิชชา ในข้อนี้ต้องมีว่า ความดับแห่งสังขารมีเพราะความดับแห่งอวิชชาอย่างนี้เป็นแน่นอนพระเจ้าข้า ดูก่อนภิกขุทั้งหลายถูกแล้ว ดูก่อนภิกขุทั้งหลายเป็นอันว่าแม้พวกเธอก็กล่าวอย่างนี้ แม้เราก็กล่าวอย่างนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้ไม่มีอยู่สิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไป กล่าวคือ
เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น
ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ หมวดที่8จบ